สวัสดีครับวันนี้เปิดพอเราอยู่กับ
Google ค่ะ เอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ค่ะ ติดรอบหนึ่งนะคะ
Google เนี่ยอยากเข้าโคซายตั้งแต่ตอนไหน
ตอนนั้นนะคะหนูมา Open House แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าชอบมากๆเลย รุ่นพี่อะไรเงี้ยเขาก็แนะนำหนูดีแบบทุกคนเลยก็เลยแบบชอบค่ะ
แปลว่าเราเตรียมตัวเก็บผลงานตั้งแต่ตอนไหนฮะสำหรับรอบพอร์ต
หนูจำได้ว่าหนูเตรียมตัวตั้งแต่รู้ตัวก็น่าจะประมาณม.4 เลยอะค่ะ ก็รู้ปุ๊บก็คือทำพอร์ตทุกอย่างอะไรเงี้ยเรียบร้อยเลย
คำถามนี้จะเป็นคำถามที่เด็กหลายคนกลัวคือด้วยความที่เป็นเอกแสดงรู้ตัวแล้วว่าเราเลือกผลงานยังไงในการเก็บหรือว่าในการทำผลงานช่วงม.ปลาย
ของหนูอะเน้นทำไปก่อนเลยค่ะ มีโอกาสอะไรที่แบบทุกคนหยิบยื่นให้มาอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าหนูเหมาะอะไรเงี้ยหนูก็ทำแบบทำไปก่อนแล้วค่อยมาตอนทำพอร์ตก็ค่อยมาแบบรวบรวมข้อมูลแล้วก็คิดว่าจะเอาอันไหนใส่ดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วพอเราวางแผนแล้วถึงในเรื่องของการออกแบบพอร์ตบ้างด้วยความที่เด็กหลายคนจะเป็นห่วงตอนนั้นมีวิธีการหา ref ยังไงหรือว่าเรามีวิธีการแบบเลือกทำพอร์ตยังไงในตอนนั้น
คือหนูไม่ได้หา ref เลยอะค่ะ รู้สึกว่าถ้าหา ref อะมันจะไม่มันความเป็นตัวเองมันจะแบบน้อยลง รู้สึกว่าอยากให้แบบเป็นตัวเองให้มากที่สุดในพอร์ตอะค่ะ
เราทำนานไหมสำหรับตัวพอร์ตเอง
ค่อนข้างนานเลยอะค่ะ ประมาณแบบเดือน2เดือนเลย เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีแบบ Canva อะไรเงี้ยแบบทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าต้องใช้เวลาการเรียนรู้เยอะ
เรามีกดดันไหมด้วยความที่รอบหนึ่งเอกแสดงก็ค่อนข้างที่จะโหดมากๆในเรื่องของแบบอัตราการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย
กดดันมากๆเลยค่ะ ตอนหนูมาสัมภาษณ์อะหนูนั่งติดกับแบบดาราสองคน ซึ่งตอนนี้ก็ติดมาแล้ว กลัวมากแบบตื่นเต้นมากจริงๆอะตอนนั้นอะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดการสัมภาษณ์มาแล้วเล่าตอนประสบการณ์สัมภาษณ์ให้ฟังหน่อยว่าวันนั้นเป็นยังไงบ้างพอเปิดเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แล้ว
ก็เหมือนเก็บความแบบสั่นแบบโยนทิ้งก่อนหน้าที่จะเข้าไปแล้ว ก็เลยเข้าไปด้วยความที่รู้สึกแบบช่างแม่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่าเป็นตัวเองแล้วก็พูดแบบพูดดีๆ แบบว่าเหมือนรวบรวมสติอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วพอเราแบบออกมาจากห้องสัมภาษณ์คือเรามั่นใจเลยป่าวว่าเราติดหรือว่าตอนนั้นมันยังครึ่งๆกลางๆอยู่
มั่นใจค่ะ เพราะว่าเห็นหน้าอาจารย์แล้วอาจารย์เขายิ้มแล้วก็รู้สึกว่าเราดูมีแววก็เลยคิดว่าต้องติดแน่ๆ
ขอทริคให้น้องได้ไหมในการแบบสัมภาษณ์รอบเอกแสดงเพราะว่าเอกแสดงเขาแบบเหมือนจะให้แสดงหน้ากล้องด้วยใช่ป่ะรอบที่หนึ่ง
ใช่ หนูรู้สึกว่าต้องเป็นตัวเองอะค่ะ ต้องเป็นตัวเองมากๆ รู้สึกว่าต้องมี character แบบไม่ซ้ำใครอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผลงานแบบไหนของเอกแสดงที่น้องๆควรจะมี
หนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นผลงานไหนอะมันก็สามารถทำให้แบบว่าเราติดได้ แค่เราต้องใส่แบบ detail ในการแบบว่านำเสนอในพอร์ตของเราให้ดีแบบใช้คำให้มันเป็นนะคะ รู้สึกว่ามันได้หมดเลยผลงาน
ในฐานะรุ่นพี่เอกแสดงมีอะไรที่อยากจะแบบลบความเชื่อผิดๆหรือมีอะไรที่อยากจะแบบบอกน้องๆไหมว่าจริงๆแล้วเอกแสดงแบบเป็นยังไง
หนึ่งเรื่องเลยนะคะที่แบบว่าฮิตฮอตมากทุกคนจะแบบคิดว่าเอกการแสดงอ่ะเอาแต่ดารารับแต่ดาราไอดอลอะไรเงี้ยจะบอกว่าไม่จริงเลยนะคะ คือตอนเนี้ยที่เรียนอยู่อ่ะคือ คนธรรมดาแบบคนปกติคนแบบ ไม่ได้แบบมีหน้าที่การงานสูงส่งอะไรขนาดนั้นแบบเป็นดาราเป็นไอดอลเขาก็เรียนกันอยู่นะคะตอนนี้คือไม่จริงเลยไม่จริงมากๆค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้ถ้าเกิดน้องๆบอกว่าหนูอยากจะแบบปรึกษาพี่ได้ไหมเรื่องพอร์ตหรือว่าแบบเรื่องการเรียนสำหรับ COSCI
ได้ค่ะได้อยู่แล้ว GGNRKRILX ใน IG ค่ะ
ก็ถือได้ว่า EP นี้ก็เป็น EP ที่น่าจะได้สาระความรู้เยอะมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะเข้า COSCI ในรอบที่ 1 ของเอกแสดงนะก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ